สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเกมเมอร์ iOS ไทยนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun Review นะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้นะครับก็ผมเพิ่งสอบปลายภาคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็ กลับมาแล้วกลับทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเหมือนการทำคลิปนะครับคุณผู้ชมเอาละครับก็ผมจะนำเสนออาวุธของ สายฟาร์มอีกอันหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับผู้ชม เมื่อช่วงคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ผมได้รีวิวทั้งชุดเกราะแล้วก็ปืนเซต3หมด3ชิ้นก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังเก่าๆได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ก่อนที่จะมีอัปเดตใหม่เนี่ยผมก็จะนำเสนอปืนนี้เลย ปืนนี้นะครับก็ชื่อว่า Dance Rifle นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นปืนลักษณะเป็นปืนเต้นระบำนะครับ เดิมที damage ของปืนนี้เนี่ยก็คือ 399 ใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าผมอัปเกรด damage ตันก็แค่ 423 แบบตันสุดเลยนะครับ ยิงเร็ว 64 บรรจุกระสุน 7 เดินเร็ว 55 ยิงติดระเบิดทำให้ศัตรูตาบอดแล้วก็เพิ่มโบนัส kill point ด้วยนะครับผู้ชม ซึ่งปืนนี้นะครับก็ จริงๆอ่ะมันมีความแบบความสามารถเพิ่มแต้มเนี่ยจะคล้ายๆกับปืนนี้เลยเป็นลูกซองแต่ต่างกันแค่ปืนนี้จะเป็นแนว snipe นะครับก็เลยผมจะเล่นปืนนี้ว่าเป็นยังไงนะครับผู้ชมเล่น map อันนี้ส่วนใหญ่นะครับ ก็อาวุธนี้แนะนำใช้เท่ากับ map คนเดียวได้นะครับ โอ้โห พึ่งระเบิดแป๊บหนึ่ง จู่ๆผมเห็นไหมมันกระตุกอีกแล้วบางทีการ cast เกมปุ๊บมันจะรู้สึกกระตุกโดยแบบ ไม่รู้ตัวนะ อยากจะกระตุกเข้ากระตุกออกก็เห็นไหม บางเกมปุ๊บผมไม่ได้อัพใช้เน็ตก็เลยไม่กระตุกสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้มีคนเขาบอก เอาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมปุ่มมันเลื่อนเอาลัน นี่อยู่นี่ นาฬิกาย้อนกลับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ คือมันจะเพิ่มโบนัส2เท่าด้วยนะครับ นี่ ปืนนี้ถือว่าดีมากนะ นี่ ยิงหัวปุ๊บได้แต้มเยอะมากนะ จากที่ได้ดู นี่ ติดเห็นไหม ยิงหัวปุ๊บได้แต้มเยอะจริงๆ นี่ขณะหายตัวก็ยิงโดน นี่ เฮ้ยป้อมปืนสลับปืนได้ไหมข้อดีการใช้อาวุธปืนนี้ เอาทำไมยิงป้อมปืนไม่ได้ฮะ ไม่โดน งั้นก็ต้องปีนขึ้นแหละ ปีนขึ้นซะเลย อยู่บนใช่ไหม นี่วับไปวับมาเหรอ นี่ติดไฟ เล่น อันติเมตมาตามมาแล้วมา เฮ้ยป้อมปืนอยู่ไหน อยู่บนดิก เอ้ยกระตุกอยากกระตุก นี่ใช่ไหมศัตรูบางตัวไม่ตายก็มันจะติดเอฟเฟกต์เป็นรูปตาบอดนะ ตาบอดแบบชั่วคราว ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก10 วินาทีนะมันจะหายกลับปกติ อย่ากระตุก เห็นไหมครับอันนี้สามารถเล่นสลับ Two Cat Spawn หรือ Two Cat Spawn ได้หมดนะเห็นไหม บางศัตรูไม่ตาย เห็นไหมครับใช้กับคู่ปืนนี้ได้นะ เพิ่มแต้มได้เหมือนกัน นี่เห็นไหม สองอันก็เพิ่มแบบโบนัสโจมตีเหมือนกัน ปล่อยพึ่งระเบิด นี่ โบนัสเพิ่มคิวปุ๊บไม่ตาย เห็นพึ่งระเบิดอีก ไม่ตายใส่เกาะอึด เฮ้ยพึ่งตามใครโอเคนึกว่าตามพี วับไปวับมาวับไปวับมานี่ ติดไฟ เฮ้ยป้อมปืนนี่แน่พังป้อมปืนเรียบร้อย เดี๋ยวหลบลงก่อน สลับปืนอีก แหน่แดนนั้นเล่นได้ก็ใจอีก นี่ เล่นได้ก็ใจอีก พึ่งระเบิดพึ่งระเบิด แหน่ยิงแม่นแม่นมาก เอา แย่งคิวอีก นี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งนะก็โอเคอยู่ เอา จบ แมตช์สักที โอเคก็แนะนำนะปืนนี้ก็สามารถเพิ่มแต้มแบบฟาร์มเยอะๆดูเห็นไหมครับทำแต้มเยอะมาก อันนี้ผมขอเปลี่ยนแมปก่อนละกัน ไม่เล่นแมปละ3ตาตามคลิปนะครับ เอาล่ะตอนนี้ก็ บอกได้เลยว่าช่วงเนี้ย การตัดต่อมันอาจจะเปลี่ยนกระทันหันนะครับคือ ตอนเล่นปุ๊บ จู่ๆเกมผมก็เด้งออกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องอัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่5ด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งคือปืนนี้สามารถซุบได้นะ ว่าไป นี่หายตัวปุ๊บยิงโดน นี่ ตอนนี้อยู่ที่4นะครับ เฮ้ยกระตุกอีกแล้ว ทุกทีเลย ขนาดผมอัดอยู่ๆแล้วกระตุกเองนะ แต้มก็เห็นไหมอยู่ที่3อยู่เร็วมากส่วนใหญ่น่าจะเจอบอทนั่นแหละ ดูท่าทางแล้วมันอาจจะเป็นบอทเป็นไปได้ นี่เห็นไหมเพิ่มแต้มโบนัสแบบรวดเร็วมากโอ้โห อันนี้แค่เจอบอทนะก็ยังชิวๆอยู่ แต่ถ้าเกิดเจอพวกโปโปก็อย่างที่เห็น เอาละตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว คือ เอากระตุกอันนี้คือตกผมเล่นไม่ขนาดเล็กนะ เหมาะกับการใช้ปืนนี้นะเห็นไหม สังเกตได้ว่าการใช้อาวุธแบบแนวสลับปืนเนี่ยมันก็ถือว่ามีประโยชน์นะ สามารถทำได้งานปีนสูงๆซะเลยนี่ เห็นไหมติดแก้แค้นปุ๊บมันเพิ่มคูณ2ได้เลยการแก้แค้น ลงไปข้างล่างทำไม มีคน โอ้ไม่โดน โอ้ยิงแลกกัน <laughs> ยิงแลกกันคิว เดี๋ยว นี่เรียบร้อย headshot ไปอีก รู้สึกว่าเดินนี้มันจะเดินช้านะปืนนี้ นี่ headshot เฮ้ย ทำไมยิงไม่โดนโดนสักที ตอนนี้ก็อยู่ที่3แล้วนี่ ไม่โดนอีก อยู่ที่2แล้ว รวดเร็วมาก จริงๆมันก็ดีกว่าลูกซองนะแต่ข้อเสียคือแบบลูกซองอ่ะส่วนใหญ่ยิงศัตรู 2-3 นัดตายแต่ถ้าเกิดปืนเนี้ย2 ถึง 1 นัดไม่ดิ2 ถึง 1 นัดถูกแล้วอ๋อถูกแล้ว ตาย ประมาณนั้นครับ โหแต้มเอาเลือดโห แบตเหลือ 10% รวดเร็วมาก คือปกติการแบบผมต้องชาร์จแบตแล้วก็ต้องแบบ อัดคลิปไปด้วยนะก็เลยอาจจะกระทันหันไปหน่อยแบตเสื่อมไว เอาไม่โดนอีกโอ้โหได้เวลาสลับปืนแล้ว นี่สลับปืน มือ เอาดิได้แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่2อยู่ใช้ได้ ผมจะเอาตามให้ทิ้งให้ดูว่าเป็นยังไงนะ นี่ที่2ก็ยังไม่เป็นไรนะยังพอได้อยู่ เอาแบบหลบวาร์ปหนีก่อน กระทันหัน เรดทันเดอร์ใช้ปืนแตกปืนกลเหลือเกิน นี่แน่ ที่หนึ่งแหละ วับกลับมา วับไปวับมา อยู่นี่ครับอยู่นี่นี่ที่หนึ่งแหละ นี่ นาฬิกามันคือนาฬิกาย้อนกลับ นี่คือนาฬิกาย้อนกลับ อันนี้คืออาวุธเสริมนะ มันถือว่าดีให้มันหนีตั้งตัว นี่ เห็นไหมการใช้ปืนเนี้ยมันมีประโยชน์ เนี่ย ไม่ตายนี่นะแถมอีกหนึ่ง ลบอยู่หลัง อยู่นี่ ถามอัพนี่ <laughs> อยู่หลังครับ <laughs> นี่ ถ้าเป็นบอทสบายแต่ถ้าเกิดพวกโปรก็ แต่ที่เห็น จบที่หนึ่งเอ้ยใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ เอาละ เราจะเป็นอีกแมปสุดท้ายแล้ว3แมปนะ เห็นไหมมันปีประโยชน์มาก ต่อไปก็เป็นแมปชายหาดดีกว่ารีสอร์ทเริ่มกระตุกแล้ว ไม่โดน วับกับอยู่หลัง นี่ เอาไม่โดนอีกไม่โดน <laughs> นี่ เสียง reload ปุ๊บก็ เห็นไหมมันจะได้ยินเสียงแบบ อยู่ในวินีไหน ปาดอก นี่ เริ่มรำคาญไอ้ป้อมปืนแล้ว แลกกันยิงมั่ง ตอนนี้ก็รู้สึกน่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผู้ชมอันนี้ก็น่าจะ เอาพักเที่ยวนี้ก่อนละกันเนื่องจากว่า เล่น4ตาแถบนิดนึงนะ4ตาครึ่งแล้วก็3ตาครึ่งนิดนึง โอเคก็เอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับผู้ชมอันนี้ก็ การเล่นอาวุธนี้ถือว่ามีประโยชน์นะก็เอาพักแค่นี้ก่อนละกันนะครับผู้ชมก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเหมือนการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นการกดกระดิ่งเพื่อมีการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกับในอัปเดตต่อไปว่าจะเป็นอีเวนต์หน้านะครับว่าเป็นยังไงนะครับผู้ชม สวัสดีครับ